พุทธังพระอานนท์
พุทธังพระอานนท์
สังฆังพระจักรวาล
สังฆังพระจักรวาล
ทั่วถึงพระนิพพาน
ทั่วถึงพระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
ณปัจจโยโหตุ
ด้วยกุศลผลแห่งบุญ
ด้วยกุศลผลแห่งบุญ
และส่วนบุญ
และส่วนบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เจริญพระพุทธคุณ
ได้เจริญพระพุทธคุณ
พระธรรมคุณ
พระธรรมคุณ
พระสังฆคุณ
พระสังฆคุณ
เจริญพระปริตร
เจริญพระปริตร
ทุกบททุกตอน
ทุกบททุกตอน
ตลอดถึง
ตลอดถึง
เจริญพระกรรมฐาน
เจริญพระกรรมฐาน
น้อมถวาย
น้อมถวาย
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ได้สำรวมแล้วนี้
ได้สำรวมแล้วนี้
ลูกขอตั้งจิต
ลูกขอตั้งจิต
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่งไปให้
ส่งไปให้
ขอให้ถึงซึ่ง
ขอให้ถึงซึ่ง
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
อเปตญาติทั้งหลาย
อัปเปตญาติทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึง
ตลอดถึง
เทพยดาฟ้าดิน
เทพยดาฟ้าดิน
เบื้องบนเบื้องล่าง
เบื้องบนเบื้องล่าง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
หลวงปู่เจ้าวัด
หลวงปู่เจ้าวัด
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ในสถานที่นี้
อยู่ในสถานที่นี้
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งแปดทิศ
ทั้งแปดทิศ
มิได้ประมาณ
มิได้ประมาณ
ที่ได้กล่าวนามมาแล้วนี้
ที่ได้กล่าวนามมาแล้วนี้
ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ในกุศลผลแห่งบุญนี้
ในกุศลผลแห่งบุญนี้
ส่วนบุญนี้
ส่วนบุญนี้
ที่ลูกได้อธิษฐานแล้วนี้
ที่ลูกได้อธิษฐานแล้วนี้
ได้อุทิศไปแล้วนี้
ได้อุทิศไปแล้วนี้
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ยาตโย
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
นะโม
นะโม
ข้าพเจ้าจะไหว้
ข้าพเจ้าจะไหว้
พระองค์องค์หนึ่ง
พระองค์องค์หนึ่ง
เมื่อดับจิตไป
เมื่อดับจิตไป
อย่าได้ไหลหลง
อย่าได้ไหลหลง
ตั้งใจจำนง
ตั้งใจจำนง
ตรงทางพระนิพพาน
ตรงทางพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้เกิดทันพระศรีอาน
ขอให้เกิดทันพระศรีอาน
ลูกจะไปนมัสการ
ลูกจะไปนมัสการ
พระเกศแก
พ้ระเเกศแก้ว
ว พระจุฬามณี
พระจุฬามณี
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่บูชา
เป็นที่บูชา
กับตัวลูกนี้
กับตัวลูกนี้
ณ ปัจจโย โหตุ
ณ ปัจจโย โหตุ
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่
อยู่
สังขาตัง
สังขาตัง
โลกังกวิทู
โลกังกวิทู
ลูกขอฝาก
ลูกขอฝาก
ซึ่งกุศลผลแห่งบุญนี้
ซึ่งกุศลผลแห่งบุญนี้
ส่วนบุญนี้
ส่วนบุญนี้
ที่ลูกได้อธิษฐานแล้วนี้
ที่ลูกได้อธิษฐานแล้วนี้
ได้อุทิศไปแล้วนี้
ได้อุทิศไปแล้วนี้
ขอแม่พระธรณี
ขอแม่พระธรณี
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
จงมารับรู้
จงมารับรู้
จงมารับทราบ
จงมารับทราบ
มาเป็นพยาน
มาเป็นพยาน
ให้กับตัวลูกนี้
ให้กับตัวลูกนี้
และนำไปส่งให้ถึง
และนำไปส่งให้ถึง
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
ปัจจโย โหตุ
สุขิตา โหตุ
สุขิตา โหตุ
ญาตโย
ญาตโย
อนาคตัสสะ
อนาคตัสสะ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
เมตไตรยัสสะ
เมตไตรยัสสะ
ยัสสะสิโน
ยัสสะสิโน
มหาเทโว
มหาเทโว
มหาเตโช
มหาเตโช
สัพพะโสตถี
สัพพะโสตถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม